สรุปผลการปฏิบัติงานราชการประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางเสาธง การศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้ารับเกียรติบัตรการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ในวันรักการอ่าน ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต การประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษารูปแบบออนไลน์ โดยการประชาสัมพันธ์ผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ กศน.อำเภอ เพจ กศน.ตำบล เพจศูนย์การเรียนชุมชน และช่องทางอื่นๆในรูปแบบออนไลน์ การลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษา โดยการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ในการติดป้ายรับสมัครนักศึกษา การแจกใบปลิว ในเขตพื้นที่ สาม ตำบลได้แก่ ตำบลบางเสาธง ตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ และตำบลศรีษะจระเข้น้อย การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดให้ความรู้ จุลสารห้องสมุด ต้องรู้ ควรรู้ น่ารู้ พร้อมแจกจ่าย หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ กล้วยไม้ในประเทศไทย แบบทดสอบออนไลน์ เรื่องกล้วยไม้ในประเทศไทย และตัวอย่างเกียรติบัตรผู้ผ่านการทดสอบ แบบลงนามถวายพระพรออนไลน์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงทะเบียนหนังสือห้องสมุดจำนวน สิบเอ็ด เล่ม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน รูปแบบออนไลน์ ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอบางเสาธง ผู้มาใช้บริการในห้องสมุดประชาชน จดหมายข่าวรายวัน เรื่องเล่าจากห้องสมุดจำนวน สิบหก ฉบับ อาทิเช่น ลำดับโปเจียมแห่งราชอาณาจักรไทย โรคในเด็กที่มักเกิดกับเจ้าหนูวัยซน โรคหัด วันที่ แปด เมษายน เปิดสะพานมิตรภาพไทยลาว สัตว์โลกผู้น่ารัก อัลปาก้า โรคในเด็กที่มักเกิดกับเจ้าหนูวัยซน โรคไข้เลือดออก สำนวนไทยว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง กิจการพิเศษและภารกิจอื่นๆ กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางเสาธง ได้ดำเนินโครงการกิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยการปลูกพืชผักสวนครัว อาทิ ฟ้าทะลายโจร มะระ ข้าวโพด มันสำปะหลัง และแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับประชาชนที่สนใจ พร้อมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักศึกษาและประชาชนทั่วไป การประดิษฐ์ผีเสื้อเพื่อนำไปประดับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง การขับเคลื่อนการดำเนินงานกศนว้าว Good Teacher โครงการอบรมพัฒนาครูผู้สอนคนพิการเกี่ยวกับการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะรายบุคคล ไอ อี พี และแผนการสอนเฉพาะ ไอ ไอ พี รุ่นที่สอง ณ โรงแรมสยามวิลล่าสวีท สุวรรณภูมิ ลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร โครงการพัฒนาผู้นิเทศภายในสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ อบรมโครงการพัฒนาและส่งเสริมองค์ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย และสร้างจิตสำนึกรักและหวงแหน มุ่งจงรักภักดี พร้อมธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ ห้องประชุมงำเมือง ค่ายริมขอบฟ้าสมุทรปราการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการและพนักงานจ้างเหมาบริการ ประจำไตรมาส หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอบางเสาธง โครงการแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา ณ หอประชุมคุรุสภา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ประชุมคณะกรรมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ และปฐมนิเทศครูผู้ช่วย ประชุมประสานแผนผู้บริหารประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมอบรมหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาคกลาง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านโปรแกรม Zoom อบรมตามโครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลง สำนักงานกศน.โมดูล สอง การอบรมพัฒนาสมรรถนะของผู้นำการเปลี่ยนแปลงโดยผ่านโปรแกรม Zoom โครงการบริหารวิชาการสถาบันราชภัฏร่วมกับมูลนิธิธรรมาภิวัฒน์ ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนางานประจำสู่การวิจัย สู่บุคลากร ณ สถาบันราชภัฏกรุงเทพมหานคร การอบรมหลักสูตรเพื่อการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานสอนผ่านระบบออนไลน์โปรแกรมทีม โครงการขับเคลื่อนการสร้างองค์ความรู้ทางทะเลและมหาสมุทรและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลสู่การเรียนการสอนในสถานศึกษา ในพื้นที่นำร่องของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมยุวรี สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ กศน.ตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่เข้ารับการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลให้เป็นกศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลบางเสาธงเข้ารับการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลให้เป็นกศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียมพลัส ระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า Good Place Best Check In การพัฒนาหน่วยงานสถานศึกษาให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ Good Partnership ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการ ณ ห้องประชุมชั้นสาม ที่ว่าการอำเภอบางเสาธง ประชุมเพื่อพิจารณากลั่นกรองผลการปฏิบัติงานของพนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธง ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ณ ห้องประชุมชั้น สาม องค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธง กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญแห่งชาติ วันจักรี ณ บริเวณโรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ ตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ ประชุมทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยงตามคำสั่งคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ห้องประชุมชั้น สาม ที่ว่าการอำเภอบางเสาธง ประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ ณ ห้องประชุมชั้น สาม ที่ว่าการอำเภอบางเสาธง